เราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทางภาคอุตสาหกรรมประกันภัยไทยนะครับ เราทำสองเรื่องในวันนี้ก็คือแถลงข่าวเพื่อร่วมกันรณรงค์ในการลดอุบัติเหตุนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้เตรียมความพร้อมและระมัดระวัง นะครับใน3เรื่องนะครับนั่นก็คือตามภายใต้สโลแกนของการรณรงค์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้ นะครับนั่นก็คือคนพร้อมรถพร้อมนะครับรถพร้อมก็หมายความว่า รถยนต์จะต้องพร้อมนะครับในการที่จะ เดินทางไม่ว่าจะเป็นตรวจสภาพเครื่องยนต์ เรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับเรื่องยางรถยนต์ต่างๆเนี่ยจะต้องพร้อมนะครับที่สำคัญที่สุดประการที่2ก็คือคนต้องพร้อม คำว่าคนพร้อมหมายความว่า สภาพร่างกายต้องพร้อมในการที่จะ ขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์รวมทั้งคนโดยสารด้วย คาดเข็มขัดนิรภัย รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกนะครับตรงนี้จำเป็นที่คนจะต้องพร้อมและที่สำคัญที่สุดที่เราย้ำเลยก็คือเมาแล้วต้องไม่ขับนะครับเพื่อจะเป็นการลดอุบัติเหตุและส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนอกจากจะรถพร้อมคนพร้อมแล้วเนี่ย ประกันต้องพร้อมนะครับนั่นก็หมายความว่าเรื่องของ ประกันภัยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของประกันภัยพรบซึ่งเป็นประกันภัยรถภาคบังคับ อันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนต้องเช็คเลยนะครับถ้าทำแล้วต้องดูว่าประกันหมดอายุหรือเปล่า นะครับและถ้ามีประกันรถภาคสมัครใจก็จะยิ่งดีช่วยเสริมนะจากความคุ้มครองพื้นฐานอันนี้สิ่ง3สิ่งนะครับรถพร้อม คนพร้อม ประกันภัยพร้อมอันนี้สิ่งที่เรารณรงค์นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราจัดเป็นคู่ขนานกันไป เป็นการแถลงข่าวเปิดตัว กรมธรรม์พิเศษนะครับซึ่งเป็นกรมธรรม์ประกันภัยรายย่อยนะครับซึ่งเป็นประกันภัยกลุ่มนะครับมี2กรมธรรม์นะครับก็คือกรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มปีใหม่เที่ยวไทยปลอดภัยเนี่ยตัวนี้นะฮะตัวนี้ที่อยู่ในตัวที่ผมถืออยู่นะครับและปีนี้เนี่ยเราทำเป็นแพ็กเกจคู่ นะฮะมีทั้งตัวนี้ด้วยและมีกรมธรรม์ประกันภัยประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัยปีใหม่สุขใจบ้านปลอดภัย ตัวนี้ นะครับก็คือเราคิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย ที่เดินทางเนี่ยนอกจาก จะต้องเดินทางระมัดระวังเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าในการเดินทางต่างๆเนี่ย เวลาเราจะใช้รถใช้ถนนแน่นอนที่สุดก็เรามีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง นะครับและขณะเดียวกันเมื่อเดินทางไปแล้วเนี่ยนะครับ จากบ้าน ก็จะมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราก็ ใช้ระบบประกันภัยคุ้มครองช่วยท่านในการคุ้มครองทั้งในส่วนของการเดินทางและในส่วนของบ้านก็คือประกันภัยอุบัติเหตุนะครับเราใช้ร่วมกับทางภาคอุตสาหกรรมประกันภัยไทยเนี่ยมาพัฒนาตัวกรมธรรม์2ตัวเพื่อจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของพี่น้องประชาชนและก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราเชิญชวนทางด้านของผู้ประกอบการเข้ามาร่วมโครงการกับเรา นะครับเพื่อที่จะเมื่อเขาไปใช้บริการของสถาน ของผู้ประกอบการเหล่านั้นเช่นกาแฟสถานีปั๊มน้ำมันต่างๆเนี่ย เขาก็จะมอบของสมนาคุณให้นะครับหรือถ้าพี่น้องประชาชน ใจร้อนนะครับอยากจะ ไปซื้อก็มีขายที่ Shopee ซึ่งก็มาร่วมโครงการกับเราเหมือนกันซึ่งราคาเบี้ยประกันภัยเนี่ยถูกมากก็คือ 10 บาทนะครับคุ้มครอง 30 วัน นะครับเงื่อนไขการคุ้มครองถ้าเป็นประกันภัยอุบัติเหตุก็คุ้มครองสูงสุด 100,000 บาทถ้าเป็นประกันอัคคีภัยก็คุ้มครองสูงสุด 30,000 บาทนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆนะครับและก็สามารถที่จะ เข้าใช้บริการและรับกรมธรรม์หรือซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตั้งแต่บัดนี้ไป จนกระทั่งถึง 31 มกราคม 2566 นะครับอายุ ต้องตั้งแต่ 20 ปีถึงไม่เกิน 70 ปี นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่วันนี้เนี่ยเราได้มีการแถลงข่าวนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่า ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเรามอบความสุขของขวัญวันปีใหม่ให้แต่ที่สำคัญที่สุด อยากให้พี่น้องประชาชนใช้ความระมัดระวังขับขี่รถยนต์ฉลองเทศกาลปีใหม่กลับสู่ภูมิลำเนาด้วยความไม่ประมาทมีความสุขด้วยความไม่ประมาทและก็ปลอดภัยนะครับด้วยการบริหารความเสี่ยงด้วยระบบประกันภัยครับ